เด็กสองคนพาเด็กอีก สามสี่ คนครับที่พูดเรื่องของสติปัญญาแต่เขาพากันทำบ้านหนึ่งหลังหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำคนละหลังครับก็คือบ้านแฝดนั่นแหละเขาทำบ้านแฝดกันในลักษณะแบบนี้ครับเด็ก สองคนสร้างบ้าน ด้วยวิศวกรบ้านนี้เสร็จยังครับพี่ นี่แหละครับบ้านหนึ่งหลังครับที่เด็กสองคน อายุสิบสี่ สิบสามทำบ้านหนึ่งหลังครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจในบ้านหนึ่งหลังของตัวเอง
ดูสิจากการเอาดินที่มันแทบจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ปลูกต้นไม้ก็แทบไม่ได้อะ แต่เขาสามารถที่จะคิดค้นที่จะ บูรณาการเอาดินเหล่านี้มาทำเป็นบ้าน ซึ่งความงดงามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะต้องเรียบต้องทาสีหรือต้องสวยหรือต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่มันอยู่ที่ว่าเขารู้แล้วว่าพอมันคืออะไร
อืม
อ่ะรูปแค่นี้พอแล้วนะ
อืม
เคลื่อนเลื่อนต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เรามองว่ามันจะมีความหมายมากเพราะมันทำจากหลายมือหลายหัวใจแล้วก็หลายๆคนที่มาร่วมกัน
อืม บ้านสองห้องนอนด้วยงบประมาณหลักหมื่น สร้างขึ้นจากวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น ด้วยมือของเด็กวัย สิบสี่ สร้างขึ้นในระยะเวลา ยี่สิบ วัน พวกเขาก็มีบ้านหนึ่งหลังไว้รองรับอนาคตของพวกเขา ถ้าคุณอยากมีบ้านสักหลัง แต่งบประมาณที่จำกัด ลองมาสร้างบ้านด้วยก้อนฟาง แบบที่น้องๆบ้านโฮมฮัก ที่มีหลักสูตรของพวกเขาเอง คุณก็สามารถทำได้ เริ่มการวางแผนสถานที่ที่เราอยากได้ แล้วจัดการพื้นที่ให้เป็นแนวเสมอกัน ด้วยการวางรากฐาน เทให้ได้ระดับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ นี่คือผสมน้ำปูนก่อนใช่ไหมครับ สูตรนี้คือทำยังไงบ้างครับ
วางแนวเส้นตีห้องที่เราต้องการ ด้วยบล็อก ทำเป็นคานรองรับก้อนฟาง ตามห้องที่เราอยากได้ ห้องน้ำแนะนำก่อด้วยอิฐบล็อก เพื่อป้องกันความชื้น ก่ออิฐบล็อกทำเป็นคานรองรับก้อนฟางเพื่อป้องกันความชื้นที่จะทำให้ก้อนฟางเสื่อมสภาพเร็ว เทคานเมื่อซีเมนต์ยังไม่แข็งตัวให้นำผ้าพลาสติกมารองเพื่อป้องกันความชื้นจากปูนขึ้นสู่ก้อนฟาง นำก้อนฟางมาเรียงสลับ แล้วตอกด้วยไม้หรือเหล็ก เป็นสมอยึดก้อนฟางเพื่อให้เกิดความแข็งตัว เรียงสลับฟันปลาขึ้นไปเรื่อยๆความสูงที่เด็กๆกำลังทำ สองเมตรแปดสิบเซนติเมตร ด้านหน้า สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร ซึ่งความสูงพอสำหรับบ้านในลักษณะนี้ หรือจะทำให้สูงกว่านี้ก็แล้วแต่ความต้องการของนักออกแบบ เมื่อวางก้อนฟางได้ระดับที่ต้องการ เราก็นำคานเหล็กมาวางทับก้อนฟาง แล้วนำเชือกมาร้อยคานเหล็กกับก้อนฟางให้ยึดติดกัน ให้มีความแข็งแรง มัดให้แน่น เชื่อมเหล็กโครงสร้างหลังคาได้เลย หลักการเชื่อมเหล็ก หาผ้าหรือสิ่งของที่กันไฟ คุมพื้นที่ฟาง ที่กำลังเชื่อมเพื่อป้องกันไฟลุกไหม้ เมื่อโครงสร้างหลังคาได้แล้ว ก็ออกไปสั่งหลังคาเมทัลชีต ณ วันที่เรากำลังมุงหลังคา คือวันที่ห้าของการก่อสร้าง เมื่อหลังคาเสร็จ เราก็ทำการฉาบด้วยดิน ตามความสนุกของเด็กๆ ลวดลายแล้วแต่เราจะจินตนาการ การสร้างบ้านดินแนะนำให้เริ่มต้นทำครั้งแรก เราควรทำในลักษณะบ้านหลังเดียวห้องเดียว ราคาไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทในการก่อสร้าง ยี่สิบ วันก็แล้วเสร็จแล้วครับ
นี่แหละครับบ้านหนึ่งหลังกับเด็กสองคนที่ร่วมกับเด็กหลายๆคนครับทำบ้านจนเสร็จสิ้นครับบ้านทำด้วยฟางครับขอมอบเสื้อคนเบิกทางสำหรับผู้กล้าในวันนี้ครับรับไปเลยหนึ่งตัว อ้าวรับไปเลยครับ หนึ่งตัวเป็นสองตัวครับเป็นเสื้อคนเบิกทางสำหรับบ้านหลังนี้ครับใครที่คิดว่าต้องมีเงินแสนเท่านั้นถึงจะทำบ้านได้ที่นี่ไม่ถึงแสนครับบ้านหนึ่งหลังทำด้วยฟาง นี่แหละครับบ้านหนึ่งหลังครับที่เด็กสองคน อายุสิบสี่ สิบสามทำบ้านหนึ่งหลังครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจในบ้านหนึ่งหลังของตัวเอง แล้วคิดว่าบ้านหนึ่งหลังนั้นจะราคาเท่าไหร่หลังนี้ราคาไม่ถึงแสนบาทครับหลักหมื่นครับก็ไม่ถึงแปดหมื่นหรอกก็ สามารถสร้างบ้านสองห้องนอน สองห้องน้ำ ด้วยฝีมือพวกเขาเองบางคนอาจจะบอกว่าเด็กอายุสิบสามกับสิบสี่นั้น ทำไม่ได้ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับบ้านหลังนี้ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับก็เสร็จสิ้นครับโครงสร้างอะไรเขาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่โครงสร้างพื้นฐานครับก็คือห้องน้ำพวกเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ทาสีก็เสร็จสิ้นใครอยากจะมาดูครับที่บ้านตาดทองครับบ้านโฮมฮักนี่แหละครับบ้านกว้างพัฒนานี่แหละครับก็มาดูได้ครับที่จังหวัดยโสธรครับ มูลนิธิบ้านโฮมฮักเด้อ